เดี๋ยวเดี๋ยวถอดเสื้ออยู่ครับ
อืม
ใจเย็น
นี่อีกอ่ะ
อืม
เนี่ยอีกอ่า นั่นได้คลิปแล้ว ได้แล้ว
อ่ะป๋า
เฮ้ยผมเอาเปิดแล้วเอา
อ่ะมาโกนมาโกน
อืมแล้วมันรู้ต่างอ่ะ
ไปได้ ออกมาเป็นตัวเลย
ต้นหอมผักชีผักไผ่นะครับ
เดี๋ยวคือยันอีก
อ่า
นี่ยัง
สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับสวัสดีวันหยุด
ค่ะ
<laughs> ถ่ายทำวันอาทิตย์
สวัสดีค่ะ
โอ้ปนิดปนุษคนงามก็มานะครับวันนี้
จ้าจ้า
ลุงยักษ์ตัวเอง
เอาเอามามาจ้าจ้าอันนี้จีนเต็มเต็ม
สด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 
เอาแบบเหมาะเมนูเอาไปมือแดง
จีนเต็มเต็มอันนี้อย่างก็บนห้องว่าอย่างก็
นะ
พัฒนาผู้ว่า
ขี้ริ้ว
คันนา
เออผ้าผ้าขี้ริ้ว
คันนาไอ้ ขี้ริ้วเออ
ครับ
บนว่าอย่างก็
นี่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 เอาเอาเอานี่โชว์หน่อย
คันตับ
สามร้อยกีบ
นี่นี่นี่เอาเอา
เออบนห้องอย่างก็พันตับดู
เอา
เอานี่ไงนี่นี่โชว์หน่อย
นี่ นี่นี่อันนี้เนี่ย
ครับโอ้เลือดจัดเหมาะเนาะ
นี่นี่เอาเอา
อ๋อ
จิ้นจัดงาม
เพี้ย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 
ได้คลิปได้คลิปละได้คลิป
เพี้ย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 โชว์หน่อย
พันตับพันตับ
ครับเพี่ย
เออเพี้ยกัน
เออนี่สามสิบกีบ
แม่นครับสามสิบกีบ
สามสิบกีบ
ครับ
ดู สามสิบกีบ
นี่กันนี่กันเพี้ยเพี้ยเพี้ยโชว์หน่อย
ครับ เออ
เออสามสิบกีบพันตับตับของใหญ่
เออ
นี่กันนี่กันดูดูเพี้ยนี่ดูอ่ะนี่
ครับ
ปุกไปปุก
นี่
โอ้เพียกันเหมาะขนาดนะครับ
เฮ้ย
เออไปปุกไปปุก
เธอไปทอดแย่งกินกันนี่ซากระลับ
เพี้ย
อันนี้มักลาบเฮ้ยนี่ซานี่ซา
ตึงตึงตึงหลับตึงซา
เออซาสุนลาบ
ตึงหลับตึงซา
อ่ะอ่ะ
เหมาะ
อ่ะ
ครับ
อ่ะสองสองสอง
อื
จีนกระดุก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 
มครับ ที่จัดงามเนาะปะเนาะ
เออ
ครับอืม
ไว้ป้านุชกลับมาว่ะป้านุชกลับมาว่ะ
เออฝากบอก เอฟ ซี ทางงานอย่างก็ของกำกับด้วยนะครับ
จ้าจ้า จ้าที่ที่พันตับนี่นี่นี่อันนี้ยังก็บนห้องยังก็
เออนี่เป็นผ้าขี้ริ้วเหมือนกันนะครับสามสิบกีบ
เออขี้เลี้ยวพันตับ อะไรใช่ เนี่ยได้คลิป
อารมณ์ดีเลยมนุษย์
เออ เอฟ ซี เอฟ ซี
เอองั้นส่วน
มา
อ่า
นี้
ปลงน้ำแล้ว
เอาแกงอ่อมว่าต้มไอ้ต้มขมกะทอด
ไอ้
ทอดนี้
ลาบ
พอละไม่แล้วก็ไม่เห็นแล้วก็
โอ้ ส่วนกับทอด โอ้แต่ผมมีดีของแต้นะ
ฮะ
เดี๋ยวมาเตือนนะเนี่ย้
โอ หลงใจนะครับขอบคุณเจ้านะครับวันนี้สนับสนุน อ่าสุดยอด
เรากินกัน
ครับ
นี่ปลหลวงปลหลวง
ตลอดอยู่แล้ว
เอา
เออปลหลวงปลหลวง
อุ่นๆ
ปลหลวงแล้วกะมันเทอันดำๆนี่เอาปลหลวงกำ
นี่
เอาละครับจะเฮ้อ
กำกำให้เปิดเอฟ
โอ
อ่า
ซี กัน้ เนอ เอฟ ซี
อืม
เนี่ยพอพอ
อ่า อันนี้มันห้องยำเหรอ
อ่าอย่างก็เครื่องใน <laughs> โอ้ย
เครื่องในก็แล้วขนาดเรา
อ่ะน้องโทษน้องโทษกำน้องโทษกำน้องน้องโทษ
กิน กินลาบกินซ่ามาหมูสักตัวใดแล้ว
น้องน้องโทษโชว์เห็นไหมกะ
ยังเป็นยังงูเครื่องใน
โชว์โชว์เอฟซี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอยก่อนซอย
เออ
เออ
ก่อน
ไปโทษนะอย่าแกงอ้อมก็แต่จะได้ต้มก็ขม
น้องโทษเอฟซี เอฟซีกะโชว์เอฟซีเห็นไหม
ส่วนเอ็นส่วนอย่างมัน
อันนี้
อ่ะน้องโทษ
เอ็นต้มเนาะเอ็นต้มไปหน่อย
อันนี้หูยักอยู่สามสิบกีบ
ฮะ ต้มเนาะ
เอ็นต้มไปหน่อย
โอเคโอเคเดี๋ยวไปสดจะใครกันเออ
กี เออสามสิบ
ใครกัน
อันน้องพ่อตัวน้อง
อืม เออ
นี่ที่นี่เต็มเต็มที่นี่
ครับ อืมสุดยอดครับป้าอืม
ดู ปุ๊กอะไรจ๊ะเออ
เขาห้องปุ๊กมายังนี่
ฮะ
อ๋อเพี้ยเพี้ย
เนี่ย
แถว เออแถวเชียงใหม่ได้นักหน่อยเพี้ย
เอาไปได้แล้วน้อง เอาไปได้ละ
เพี้ย
เออเออ
นี่นี่กับพัก
ลุงปล่อยกันหลับปล่อยแล้วกัน
โอ้พักกับมีนะครับเนาะวันนู้นเนาะวันนี้
พักจ้า
นี่มาเองอ่ะ
ครับอืม
พักเนื้อ
ครับ
ผักหอมป้อมผักอันนี้
ครับ
ต้นหอมหอมป้อมเนาะ กูกินได้ไง
อืมเข่งใน
ไป
เพี้ยจะนี่เนาะ
ลาสาแกน่ะบนระยะหลังในแค่ค่อนข้างจะเรื่องมันยายมันยิงเนี่ยเอาของในโรงเรียนน่ะ
อืมครับ จะได้ตับบัตันเนาะ เออ
เออแต่จำมาตู้
นะ อืม
แต่จำมาตู้
มีเพี้ยเนี่ยจะเทออกแล้วก็เอา
ได้จำมาตู้
เอาไปต้ม
อืม
ช่วงไปแหวพวกเดี๋ยวเราเนาะมาอีกก็ไปกับตัว
นักเรียนอะไรอร่อยที่สุดนี่
เออ
ไปได้เลย
ใส่เพี้ยจี
ได้จำตู้
สิบคะแนน
โอ้
ไง
เฮ้อ
สองศูนย์หกศูนย์
อืม
นึกว่าไปนึกว่าปิ๊กหมดแล้ว
นี่สองศูนย์
แน่ปะ
ยังอยู่อยู่
นี่สองศูนย์นี่หกศูนย์
งงเหมือนกันเหรอ
นึกว่าปิ๊กหมดแล้วปิ๊กเลยกะ
เอาเอาเว้นยังเหมือนเขาเอา
อันนี้สูงเลยอ่ะ
มี มีอย่างดีจ้ะ
เออ
นี่นี่นี่
เกลียด
ชีวิตกูมันนอก
คนหลวงใช้ห้องกินลาบ
อันนี้สูงเด้อเขา
เจ้า
ตอนเพน
เขาห่อเลย
จะได้ไป
ตามไหนก่อน
นี่
อย่างจะใส่
เดี๋ยวเขาลวกนะลุงเนาะ
ลวกลวกนี่ลวก
ครับลวกนะครับอืม
อันนั้นไหนก่อน
เอาสี
บนล็อกล็อกล็อก
บ่
อืม
สบายดี
นั่นแหละ
จะเข้าแตนจนกว่า ผมเสิร์ชติดยศ
มักเหมือนกันเนาะเลือกซื้อ
เออ เออลองลองแก้วลอง
นี่เนาะ
ลองข้อหน้าห้อง
ลองเอานี่ฮะ
กูหูกูหูกำลังเปิด
อืม
เดี๋ยวก้อนมีเนาะ
อืมก้อนเขียมเนาะ
อืม
ก้อนเลือดใส่แล้วแล้วก็
เดี๋ยวเสบียงนะนะวันนี้
ไหน มันเคยแบบไหนวะ โดดไปแล้วเจ้านี่ถอดแล้ว
โอ้ทอดเนาะมันต้องกินทอดเนาะ
ทอดจ้า
ครับครับเออ
ความจริงแล้วเรามาอยู่พูดเนี่ย
นี่ถอดแล้วเด้อ
ครับ
ต้องถอนสื่อนี่ออกเนาะ
ก่อนมาบอกกองแล้ว
เดี๋ยวอยู่หลวงพ่อบ้าน
อด
เราอยู่
อดแบบนุ่ง เริ่มหิวข้าวแล้ว
ออกตรวจ
ถอดเข้า
เขาบวช
ครับ
เข้าเข้า
แต่ว่ารอบนั้นเนาะ
ครับเอาอุ่นๆเนาะ
ว่าสิมา
อืม
ประกาศหนึ่งบวชนะ
เขาอุ่น
แต่แต่คืนที่มันออกตรวจเหมือนน้อยเพราะมันต้องครบพ่อบ่มีหูบเลย
ครับโอ้อุ่นแต่ครับอืม
เขาอุ่นเขาอุ่นเขา
ครับ ครับ
บ่มีหูบก็มันยากเลยต้องไล่เอาหูบเนี่ย
อุ่น เขานึ่งเขานึ่ง
ครับ
ชีวิตคนบ้านนอกเขา
ก็ส่งบวชคืนนี้ว่ะ
กลับลง
เนี่ยกินเว้ย
โอ้ย
กินข้าวอุ่นเนาะ
ครับ
ลอยบ่มีคะแนนเลย
เขากิน
ครับผม
กินข้าวอุ่น
ลืม
ครับ
เนี่ย
ทอด
ครับครับจิ้นทอดเนาะ
ลืม
ครับผม
ข้าวอุ่นข้าว
ซก ซกมาได้คะแนนเลยแต่คืน
อืมครับ มานะครับผมลาบละ
อืม
ครับ
จ้า อืม
พริกลาบ
เรามุกกันใจเย็นเรามุกกัน
นี่ลงมือเองเนาะนี่ลงมือเองเนาะ
นะ
อืม
เออ
เรา
มือหนึ่งเขา
มือหนึ่ง
เพชรเพชรไปก่อน
อืม
อ่ะสองถุงนี่เนาะ
อืม
ครับอืม
อ่า ได้แล้ว อ่ะ ไหนแล้ว
นี่อย่างนี้เกลือ
ผงนัวผงนัวผงนัว
รถวินัยไหนล่ะ มือมือคนมาละ
เออมาขอเชิญครับมั้ง
มาเฮีย
เกลือนี่มันจะเค็มไปหน่อยผมต้องใส่นักอืม
ผงนัวผงนัว
เออวินัยไหนอยู่
แล้วก็เกลือเปิดนั้น
อ่าเอามือคนมาละมือคนมาละมือคนละ
มือคนมาแล้ว
ต้องแต่งด้วยแล้วถอดเข้ามาดูมัน
มาแล้ว
อ่า
มือคนมาแล้วเข้าใจมาจะได้ได้คลิป
ผงนัว
มันจะได้คลิป
อืม
โอ้เข้าใจมาเอาใจมาโกนกัน
อ่ะ ปะ เอาหมกขันแขนกันเลยเหรอ
เอาใจมาแขนกัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดเสื้ออยู่นะ
อืม
นี่อีกอ่ะ
ใจเย็น
อืม
เนี่ยอีกอ่า นั่นได้คลิปแล้ว ได้แล้ว
อ่ะป๋า
เฮ้ยผม
เอาเอาเอาปืนแล้วเอา
อ่ะมาโกน
อืม
เบอร์โทร
มาโกน
แล้วมันรู้ต่างอ่ะ
เลย มือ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 คน
อืม
ผง
อืมนี่ละมือหนึ่งของโลกมากก็พอเถอะ
ผงนัวใช้แล้ว
ของอร่อย
โอ้ อ่า
มีเบอร์โทรอย่างบอกครับรูปรอมีคนเดียวเนี่ย
คนโสดคนโสดอันนี้นะ อืม
ผงนัว
ดู
แล้วเขาแต่งงานแล้วเหรอ
ตอนนั้นนักนะเออ
อืมใจเป็นผู้ห้างลายสมัยมาได้
อืม
แล้วเขาแต่งงานจะแต่งงานแล้วเอ๊ะ
แต่งได้แต่งเห็นว่าให้
แล้วนี่นี่ไหนนี่ซ่ากะ
ได้สมัย
นี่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 อย่างวะ
อืม อ๋อเลือดครับ
นี่นี่อย่างวะ
อันนี้ตั้งละปูนใหญ่น้อยมันห่อเลิศ
เลือด
กะ
อืมเจียงไฮ้นี่เลียด
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อืม
เอาไปทางนี้อัน
ผงอ่ะผงปรุงรสอ่ะ
ผมผมใส่แล้วครับป้า
กะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ใส่
ครับไป
ใส่ ใส่น้อยแซ่บน้อยอีกอ่ะใส่หลายแซ่บหลาย
แม่น
ทำมันก็
เออ
เออ
ผมอร่อยไอ้ย
เลยก็
เออ
เป็นอย่างนั้น
นี่อย่างวะ
นี่เป็นยังไง ไปนะ
เออขอลืมเบอร์โทรอ่ะขอเบอร์โทรผมกำเนาะ
สามสิบกีบสามสิบกีบ
หัวหน้า
สอบถามเนี่ยเจ้าของเจ้าของคลิปเลยฮะเนี่ย
สามสิบกีบอะ
เขาเป็นโปรห้างได้เขาบอกแค่นั้น
ครับ
สามสิบกีบไม่ได้พันซับหรือสามสิบกีบ
ครับ จะได้ไม่ได้ตับเนาะป้าเนาะ
เออจ้ะจากได้ละ
เออนี่ชุดซ่า
เออ
ก็เราแยกกันเลยนะครับเนาะ
เอา แต่ละอี
มันแบบแปลกำเขา
เออเออเอออะ
อ่า
เอาเข้าไปจะบอก มา
โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่นั่งกัน
โอ้ย
มือก้นเนี่ย เข้มด้านหัวเลย
เออ
โอ้ใส่ของผมนี่อย่างนี้
ตัวยัง
โอ้
คนนึกอ่ะเข้าอ่ะ
คนละตีแล้ว
นี่เข้า
เดี๋ยวจะคนคนเดียว
ข้าวเหนียว
คนคนเดียว
เดี๋ยวแป้งข้าวเหนียว
ผมมาเก็บ
ครับ
นี่ข้าวเหนียวเลยจะปี
อืม
อ่าแล้วเอฟซีนี่ข้าวนึ่งเนอะ
ครับเดี๋ยวเราคั่วให้หน่อยเนาะ
เมืองบ้านเฮาเนี่ยข้าวนึ่งเนาะ
โอ้คนนั้นนักขนาดนั้นนะครับ
ข้าวนึ่ง
เออ
มือหนึ่งก็ได้นะครับนี่นะโอ้มือหนึ่งของเชียงรุ่ง
ข้าวนึ่ง เออ
แต่บอโทนี่ถามที่ชีวิตคนบ้านนอกครับเนอะ มีคนเดียวนะครับเบา
เออเราจะลูกนี่นะ
เออคนเดียวอะ
เว้ย
เออ
เว้ย เรียกสบาย
พวกเลกันนี่
พูดแล้ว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 
ใส่เพี้ยไปด้วย เพี้ยเห็นน้อยนะไอ้เดี๋ยวเอาดีใส่เอาของแต้
เออไม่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 
นี่เหรอ
เออนั่นนะของแต้นะ
เออ
อืมกินเนอะเอ๊ะ
ห่อนอยู่เอง
แต่
ใส่ฟักไผ่ไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนกินได้เลย
นี่นี่
อืม
ขอ
ครับไทย ทีนี้เลย
ขอเกิงเนอะเอาไว้คั่ว
อืมหลับ แม่นนะครับว่า
เอาละ
ป้าโนจะกินคั่ว
คั่วด้วยเนาะ
เอาละ
ครับ อืม
อืมกินดีไหม
นี่ ดีของแต่
ลำลำว่ากุ๊กเมกเด้อ
อืม
มันก็ไปตามลดลงตามส่วนนั่นน่ะ
อืม เห็นอยู่
เปิด
โอ้
หา อาจารย์พี่หมดนี่
เอาไว้ใส่อัน ซาตัวเอง
ทราบห้อง
เออ
บุยแต่ละเย็น
เออ
อืม
ผมคณะกหารนี่
เดี๋ยวปากช่วยละกัน
ว่าขอได้เลย
ปากไปอันเดียว งบมี
ว่าแค่อันเดียวเลย
บอกเขาไปซื้อถ้วยซื้อจานก็ซื้อเห็นหมดปากเขาไปซื้อ ปวดหัวก็เขาเนี่ยเนาะ
กระมังก้นก็มาซื้อ
อืม
อืม
โอ้เหมาะไอ้ครับงัดอืม อ่ะเด้อ
เขาเขาครัวด้วย
ผู้หลวงใช้จิ้มโอ้โหหลาที่ตาปากเขาคอเนี่ยเนาะ
ในที่มาไปอย่างนี้
อันนี้กินพอครับนี่กินพอ
ถ้าใส่ข้าวคั่วอีกปีไว้แล้วเลย
เออ
มันบนอยู่
น้ำใจ น้ำใจน้ำใจ
กินพอครับ
ครับ
อืม
แล้วมา
มาละ
จางเกลือหน่อย
ขาดข้าวคั่ว
เอ๊ะ
ข้าวคั่วสุรสหน่อย
ตายเลย
ซื้อรถหน่อย
นี่เขาขาดข้าวคั่ว
เออ เออครับป้านี่นี่เอาลวกให้หน่อยเนาะเอาเปิดปอกมานะครับอืม
สบายนาง จะไป
อ่ะไปทอดกี่มา
จิ้มลอง
กินเนี่ย
อืม
ลูกปลาหลวงกินเนี่ย
นั่น
อืม
แน่เห็นกินข้าวด้วยกัน
ได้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 
ฮะ
อ่ะน้องรถน้องรถ
เอออ่ะ แต่นี่ไปทอดก้นก้นซ่าพ่องอืม
น้องรถอ่ะแล้วก็โทรศัพท์เนาะ
โอ้ นี่กะต้องแขนไส้ลายมังกรนี่กะก้นซ่ามักกันนั่นอะ
อ๋อติดอยู่เฮ้ยว่ะ นอนนี่เนาะแต่คูนอนใช่ไหมนี่
โอ้นี่ไม่จ่อยกันนี่
เออเออตวงเอา
อันนี้มีเบอร์มีเบอร์โทร
สดหน่อยสดหน่อย นี่ของ
ได้เอา
ก็บอกได้นะครับเนอะ
อร่อยเนาะ นี่ของอร่อยเนาะ
ไอ้แม่เนาะ
ก็ได้ออกอันนี่กับมี
เออ
เอาสดหน่อยเนาะ
ปัญหากัน
ไปดูแต่
ตัวกินล้ำแบบ
เออเกลือผงนัว
ไม่ผงเจ้าผงเจ้าผงเหรอ
ชอบใจ เดี๋ยววันหลังจะเอาปิ้งมันเลย
ผงนัวครับ
เออผง ผงอ่อน
ว่าว่า
ใจอ่ะ
ไม่ยังแบบ
นี่
ไม่ยัง
เว้ยเว้ยจะไปเอาเล่นปูนะ
นั่นนัก นั่นนัก
เอาเล่น
รักความปลอดภัยผมนะ
เป็นไส้ ไส้อะไรมังกร
แย่
ผลซา
มาไล่มัน
อันนี้ครับ
เอายาง
อะไรอร่อยที่สุดนะคะ
ใช้เพชรดี
เชื่อจี
ใช้
เอาไปสิบคะแนน
เอาไปสิบคะแนนอีหว่าคุณครู
คะแนนไป
เสียบแย่
อ่ะ
หมดแล้วพี่หมดแล้ว
เลย
เออ
มีอ่ะ มันหิว
ถ้าถ้าเป็นรวมประจานทำไม
มันเข้าเนาะมาขมเนาะ
เออ
ฮะ แล้วบวชอย่า ถ้าถ้าเป็นรวมประจานทำไมนี่เนี่ย
เลือดหนักน้อยไหมครับพี่
ตัวหนึ่ง
นี่ล่ะ
เต็มหน่อย
ตัวบวช เลย
จางพริกอ่ะ
ได้แล้วคลิป
ครับ
อันนี้ผมพูดรู้สึกว่าเขาเป็นคนจางกินจางผมเป็นคนมาเค็ม
นี้ได้มือหนึ่ง กี่ หนึ่งล้านวิว
เดี๋ยวเป็นคนมาเก็บเนาะ
ละห้าวิว
เออผมมาเค็มหมดเลย
เออขาดจะ
บุล่ะ
เออ
ใครแล้วไม่ได้ซอยจะใครมันเลยนี่
มันบ่แป้กำ
เออจะใครหอมแดงน่ะ
อืม
มันบ่แป้กำเขา
เออเออ
จะมีกระหมอ
ได้แล้วก็ฮะได้แล้วก็ฮะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวดูเราหอมแดงดู
แล้วคือลุงยัดทีมได้คือปีนี้กิน
เอ๊ะเดี๋ยวเสียงเพลงเข้าใจ
เกลือเต็มน้อยร้อย
ตัวเกาลักใส่ผมเบิดแล้วมานี่เห็นไหม ผมใส่แล้วมันลักใส่ของผมเห็นไหม
ว่าเกลือแต่เค็ม
ไปได้ ออกมาเป็นตัวเลย
ต้นหอมผักชีผักไผ่นะครับ
เดี๋ยวคือยันอีกแกะหนัง
อืม
แล้วบาลามอ่ะ
อืม
เออจะ
แค่อะ
นี่ของแต้
เราตามมาแถวบ้านไอ้นี่นะครับ
ภาษาแล้วบาลาม
ติ๊บเข้าหมดเลย
ว่างพี่ว่างพี่
อ่า
มีแต่เพลงลุงขี้เมาลุงเพลงป้าขี้เมาไม่มีผมเลยจัดให้บ่ได้เนอะ เอาได้ได้
หลวงพ่อลุย
เออวันนี้กินทรายกันเนาะอัน
เปิดเลย
เออ
ฝีมือเหรอหมดยักษ์แล้วครับ
ออกมาเลยหลวงพ่อลุย
อ๋อพี่โทษพี่โทษพี่โทษ
พี่โทษล่ะขอพี่โทษคนแล้วนะ
เออครับ อืม
หัวใจหลวงพ่อลุย
ยันในลาบอ่ะมักลาบ
อืม
มันเท่ามันเท่ามักลาบ
ตักซ่านะครับเนาะมะสุดยอดละเขาค่อยน้อยกับมอนะ
มี
หลวงใช้ใส่ข้าวคั่วที่ล่ะโอ้นี่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลวงใช้นะครับเออหลวงใช้คนรอใจดีด้วย
ใจหลวงพ่อลุยเนี่ยเออพ่อหลวงทำเหรอ
นี่ก็สองเมนูด้วยกันนะครับอ่าตึงลาบตึงซ่านะครับเนาะเออนะครับ
มีคนเดียวน่ะหายาก ในประเทศไทย
ข้ายังข้ายังข้ายัง
สุดยอดนะนี่
พ่อหลวงพ่อลุยอ่ะ
นี่ขอบคุณนั่นปกครอง
หลวงจิ้มล่ะ
เออยัง
บุคคลนะครับเนอะหลวงยัดปิทศนะครับอืมป่าเนกด้วยนะครับคุณ
หลวงพี่หลวงพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
โดยเฉพาะผู้หลวงใช้อาเชิญเข้า
เอาละเอาหลวงหลวงจิ้มล่ะเอา
เอ่อ <coughs> โดยเฉพาะผู้หลวงใช้นะครับผู้สนับสนุน รายใหญ่ <laughs> ช่วงนี้นะ
สปอนเซอร์อะไรใหญ่
<laughs> สปอนเซอร์รายใหญ่ <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้
สปอนเซอร์สปอนเซอร์
เออแต่ก็ข้างกับเพิ่นเมื่อหากันประจำนะครับอืม อ่ะเอาหลวงใช้จิ้มไส้ครับวะเอาใส่ข้าวคั่วครับ
ตำรวจ ปกครองปหลวงบ้านเนาะอยู่ด้วยกันเนาะ
ยิ้มหน่อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวจิ้ม
ขาเขาควายก็
นี่กันเออ
พอครับ
อืมครับ
ปหลวงบ้านจิ้ม
อันนี้ยังยังไม่ใส่ข้าวคั่วเด้อ
หลวงพ่อลุยหลวงพี่
อ่า
อ่า
เป็น
หลวงพี่
สปอนเซอร์แถมแถม
ขอจิ้มพอ
อืม
เป็นเอ็มร้อยห้าสิบแถม
เปิดหลวงพ่อลุยนี่
ครับอืม อืม
หลวงพี่
ครับ
หมอครับหมอ
อื
หมอหมออยู่ไหนป
ม
ขาเขาควาย
หลวง
อืมข้าว
อ่า
ขาเขาควายเนาะ
คั่วน้อย
ใส่ข้าวคั่วได้
ขาเขา
เดี๋ยว
ปะ
ควายเนาะ
เดี๋ยวผมจะแบ่งใส่ข้าวคั่วที่หลัง
เออ
อ๋อโอเค
โอเคนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณปนุษนะครับเนอะวันนี้นะครับครับปนุษคนงาม
อ๋อจะไม่งามขนาด
นะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตของเราของทีมงานนะครับในคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมกับคอยติดตามนะครับสำหรับรายัการพี่กาแฟก็ติดตามเลยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับอืม
ดีคร บ